สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขณะที่ Magrood กำลังเตรียมทำไลฟ์เพื่อที่จะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ก็เจอข้อความใหม่นะคะจากเว็บไซต์ของกรมตรวจคนเข้าเมืองหรือ Migrationsverket อันนี้คิดว่าหลายคนรอคอยที่จะฟังความเคลื่อนไหวนะคะ มาดูนะคะว่าข้อความที่เขาส่งมาวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อเช้าดูแต่เช้ายังไม่มีแต่เมื่อกี้มาแล้วนะคะ โอเค หัวข้อของเขานะคะคือ Förändringar i utlänningslagen för de flesta som ansöker om uppehålls- eller arbetstillstånd ไลฟ์นี้จะเกี่ยวข้องกับคนที่ขอ uppehållstillstånd นะคะ หรือ arbetstillstånd จะพูดสั้นๆ ง่ายๆ เป็นภาษาไทยเพื่อที่ลิ้นตัวเองจะได้ไม่พันกันนะคะ uppehållstillstånd ก็คือใบอนุญาตอยู่อาศัย หรือใบอนุญาตพำนักอาศัย ใช้คำไทยสั้นๆ คือใบอยู่ก็ได้นะคะ ต่อไป Magrood อาจจะใช้คำว่าใบอยู่นะคะ แต่ขอให้ทราบชื่อทางการของมันไว้นะคะ คือใบอนุญาตอยู่อาศัย หรือใบอนุญาตพำนักอาศัย arbetstillstånd ก็คือใบอนุญาตทำงานนะคะ ข้อมูลตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับคนที่ยื่นเรื่องขอใบอยู่ แล้วก็ขอใบอนุญาตทำงานนะคะ ใบอนุญาตอยู่ใบอนุญาตทำงานนะเขาบอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Från och med idag 20 juli börjar förändringarna i utlänningslagen att gälla เริ่มตั้งแต่วันนี้หรือวันที่ 20 กรกฎาคม 2021 คศ 2021 เป็นต้นไปนะคะ ความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ในพรบคนต่างด้าวหรือกฎหมายคนต่างด้าวเนี่ยเริ่มที่จะมีผลบังคับใช้แล้ว Det innebär att du som ansöker om uppehålls- eller arbetstillstånd i Sverige kan komma att påverkas av lagändringarna. นั่นหมายความว่าผู้ที่ยื่นคำร้องนะคะ คนที่ส่งเรื่องไปแล้วยังไม่ได้ผลตอบรับมาเนี่ยนะคะ จะต้องติดตามข่าวนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบกับเรา เขาบอกว่าตืดตืดตืดเดี๋ยวนะ Det innebär att du som ansöker om uppehålls- eller arbetstillstånd i Sverige kan komma att påverkas av lagändringarna. นั่นหมายความว่าผู้ซึ่งยื่นคำร้องขอใบอยู่ ขอต่ออายุ ขอใบอยู่อาศัย อะไรที่มันเกี่ยวกับการอยู่อาศัยเนี่ยนะคะ ใบอยู่ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนเนี่ยนะคะหรือใบอนุญาตทำงานนะคะ ที่ยื่นเรื่องไปแล้วยังไม่ได้รับคำตอบมาเนี่ย จะต้องเข้าข่ายใช้กฎหมายใหม่ทันทีนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาบอกว่า Alla svenska sidor på Migrationsverkets webbplats är uppdaterade med korrekt information นะคะ เว็บไซต์ของกรมตรวจคนเข้าเมืองที่เป็นภาษาสวีเดน หน้าที่เป็นภาษาสวีเดนนะ เขาได้อัปเดตข้อมูลเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้ว ย้ำนะคะ ที่เป็นภาษาสวีเดนเท่านั้นนะคะ ที่เขารับประกันว่าข้อมูลถูกต้องณวันนี้นะคะ Om du letar information på andra språk får du vänta tills varningsrutan längst upp på sidan är borttagen på respektive språk. Då vet du att sidan är uppdaterad. แต่ถ้าคุณหาข้อมูลเป็นภาษาอื่นนะ จะต้องรอให้มันจะมีช่องคำเตือนข้างบนหน้านะคะ Magrood ยังไม่ได้เห็นช่องคำเตือนเขาว่ามันว่ายังไง อาจจะเป็นว่าเขาอาจจะเขียนว่าข้อมูลคำเตือนข้อมูลที่หน้านี้ยังไม่อัปเดตนะ เพราะมันเป็นภาษาอื่น เจ้าหน้าที่เขาจะต้องส่งไปแปลก่อนนะคะ ซึ่งการแปลมันใช้เวลาพอสมควร ถ้ามีข้อมูลตรงนี้อยู่แสดงว่าอย่าเพิ่งเชื่อถือข้อมูลที่หน้าที่เป็นภาษาอื่น เช่นภาษาไทยภาษาอังกฤษ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเขาจะเอาไอ้ช่องคำเตือนนี้ออกไปนะคะ ถ้าไม่มีช่องคำเตือนแสดงว่าข้อมูลนั้นอัปเดตแล้วนะคะ ต่อไป Alla e-tjänster är uppdaterade enligt lagändringarna นะคะบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ บริการออนไลน์ต่างๆ บนเว็บไซต์ของกรมตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะ เขาอัปเดตแล้วตามกฎหมายใหม่ที่เปลี่ยนไป Om du ska ansöka om uppehållstillstånd via blankett ber vi dig att titta på datumet på blanketten så att den stämmer med de som idag finns på webbplatsen. ถ้าสมมุติว่าคุณจะยื่นคำร้องขอใบอยู่หรือต่ออายุเนี่ยนะคะ แล้วใช้แบบฟอร์มที่เป็นกระดาษนะ ทางการเขาบอกว่าขอความกรุณาให้ดูวันที่ที่แบบฟอร์ม ปกติแบบฟอร์มของภาษาสวีเดนของทางการที่นี่นะคะ เป็นแบบฟอร์ม แล้วด้านข้างมันจะมีรหัสเป็นชื่อของแบบฟอร์ม แล้วมันก็จะมีวันที่ด้วยนะคะ ให้เราดูวันที่แบบฟอร์มในกระดาษของเราที่เราเคยปริ้นมาก่อนวันนี้เนี่ยนะ ให้มาเช็คว่าเอ้ยแบบฟอร์มนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า โดยมาเช็คกับเว็บไซต์ของอะไรคะ Migrationsverket นะคะ Migrationsverket มาเช็คว่าวันที่ตรงกันไหม หมายเลขแบบฟอร์มตรงกันไหม โอเคนะ Flera blanketter har uppdaterats, vilket innebär att du har en blankett. Om du har en blankett som skrevs ut 19 juli eller tidigare kanske den inte längre gäller. เขาบอกว่ามีแบบฟอร์มหลายแบบฟอร์มนะที่ถูกอัปเดตที่มีการอัปเดตนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณปริ้นแบบฟอร์มของคุณมาวันที่ 19 กรกฎาคมคือเมื่อวาน หรือก่อนหน้านั้น แบบฟอร์มมันอาจจะเก่าไปแล้วก็ได้นะคะ อาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะคะไปที่เว็บไซต์ของ Migrationsverket นะคะ แล้วก็ดูข่าวของเขามันจะมีหัวข้อข่าวว่าลงวันที่ 20 เดือน 7 21 นะคะ เขาก็จะมีข้อมูลว่า Hitta rätt blankett นะคะเดี๋ยว Magrood เปิดให้ดูว่าเว็บไซต์ที่ Magrood ดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมี Hitta rätt blankett นะคะ ก็กดเข้าไปดูนะ โอเค ต่อไปไปดูแปลกันต่อนะคะ เว็บไซต์ของเขา สำหรับผู้ที่ยื่นคำร้องไปแล้วแต่ยังไม่ทราบผล เขาบอกว่าอย่างนี้ Du som redan har lämnat in en ansökan ผู้ซึ่งได้ยื่นคำร้องมาแล้ว Om du har ansökt om förlängt uppehållstillstånd men ännu inte fått ett beslut kan du komplettera ditt ärende med ansökan om permanent uppehållstillstånd. ถ้าสมมุติว่าคุณยื่นเรื่องไปแล้ว แล้วยังไม่ได้ทราบคำตอบยังไม่ได้รับผลมาเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้จำได้ใช่ไหมไลฟ์เมื่อวานที่ Magrood บอกว่ากฎหมายนี้มีผลบังคับใช้ทันทีเลย เขาไม่มีกฎหมายแบบว่าที่แบบว่าผ่อนปลนในช่วงผ่อนปรนในช่วงเปลี่ยนถ่ายในช่วงเปลี่ยนแปลงไม่มีนะคะ คือถ้ายื่นคำร้องไปแล้วยังไม่ได้คำตอบณวันนี้เป็นต้นไปเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายใหม่ หมายความว่าถ้าเราขอใบอยู่ถาวร เราจะต้องเลี้ยงตัวเองได้ แล้วถ้าเราต้องการจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราเลี้ยงตัวเองได้ เราสามารถส่งเอกสารเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวดูรายละเอียดต่อไปนะเขาบอกว่า Om du har ansökt om förlängt uppehållstillstånd men ännu inte fått ett beslut kan du komplettera ditt ärende med ansökan om permanent uppehållstillstånd. ถ้ายื่นเรื่องไปแล้วนะคะ จะขอใบอยู่ถาวร แล้วยังไม่ได้คำตอบ ให้เรายื่นคำร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้แบบฟอร์มนี้ค่ะ ansökan om permanent uppehållstillstånd นะคะ เดินเรื่องแบบนี้นะคะ คนที่จะขอใบอยู่ถาวรนะ อันนี้ให้ทราบก่อนว่าต้องใช้เอกสารชุดไหนนะคะ Förutsatt att du uppfyller alla kraven för permanent uppehållstillstånd kan du skicka in en pappersansökan för att komplettera din ansökan oavsett om du tidigare har ansökt via e-tjänst eller pappersblankett. หมายความว่าอันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าข่ายเงื่อนไข 3 ข้อที่ Magrood ไลฟ์ให้เมื่อวานแล้วนะคะ คือ 3 ข้อคืออะไร คือมีใบอนุญาตอยู่อาศัยมาแล้ว อย่างน้อย 3 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็มีความประพฤติดี อันนี้ในการที่จะขอถาวรนะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะถ้าเข้าข่ายตามนี้แล้วนะคะ เข้าข่ายตามนี้แล้ว เราสามารถส่งเอกสารเพิ่มเติมไปยืนยันอันนี้ได้นะคะ โดยการต้องปริ้นแบบฟอร์มออกมาเป็นกระดาษ แม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะยื่นคำร้องผ่านเว็บไซต์ของเขาก็ตาม ตอนนี้ถ้าเราต้องการให้ข้อมูลเพิ่มเติม ต้องปริ้นแบบฟอร์มออกมาเป็นกระดาษนะคะ แล้วก็ส่งไปนะ โอเคนะ เขาบอกว่าต้องส่งเป็นกระดาษไปนะ แปลกมากนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า använd den blankett som passar din ansökan och kryssa i att din ansökan gäller permanent uppehållstillstånd. อันนี้เขาบอกว่าให้เลือกแบบฟอร์มที่เหมาะกับใบคำร้องของคุณ แล้วก็ให้ kryssa i ให้ติ๊ก ให้ติ๊กตรงนี้ อันนี้ที่เขาไม่ได้เขียนชื่อแบบฟอร์มมาให้ เพราะว่ามันมี 2 แบบไง บางคนขอ uppehållstillstånd ใบอยู่ บางคนขอใบ อนุญาตทำงานนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้เลือกแบบฟอร์มที่เหมาะสมกับเรา แต่ที่สำคัญนะ ให้เราติ๊กช่องบอกว่าต้องการขอ ถ้าเราเข้าข่ายนะ ถ้าไม่เข้าข่าย ถ้ายังไม่ครบกฎเกณฑ์เขาติ๊กไม่ได้นะคะ ติ๊กไปแล้วทำให้เขาเสียเวลา ถ้าเราเข้าข่ายว่าเรามีสิทธิ์ที่จะขอใบอยู่ถาวรก็ให้ติ๊กไป นะคะ โอเคนะ เขาบอกว่าให้ติ๊กที่แบบฟอร์มกระดาษของคุณเนี่ยว่าคุณต้องการยื่นคำร้องขอ ใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวร ต่อไปให้ส่งแบบฟอร์ม Skicka blanketten och de bilagor som efterfrågas i blanketten till Migrationsverket แล้วก็ให้ส่งแบบฟอร์มตัวนี้นะคะ แบบฟอร์มตัวนี้ ที่เรากรอกเรียบร้อยแล้ว ติ๊กเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ bilagor คือเอกสารแนบ ในแบบฟอร์มเขาจะบอกว่าเขาต้องการเอกสารแนบอะไร แล้วก็แนบไปนะคะ ซึ่ง Magrood ยังไม่ได้ดูแบบฟอร์มเขาแต่คาดว่าที่เราควรจะแนบไปกรณีที่ก็คือใบรับรองเงินเดือนของเรา นะคะ ยืนยันว่าเราเลี้ยงตัวเองได้ หรือถ้าเรามีบริษัทเป็นของตัวเองก็ผลประกอบการ เนาะ ตืดๆแล้วเรื่องความประพฤติปฏิบัติความประพฤติดีเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรยาก คือถ้าเราไม่มีชื่อในทะเบียนประวัติอาชญากรรม ก็ถือว่าประพฤติดีนะคะ เนาะแบบฟอร์มพวกนี้ส่งไปที่ไหนคะ เอกสารพวกนี้ส่งไปที่ไหน ส่งไปที่ Migrationsverket นะคะ 3100 903 03 Umeå นะ เช็คอีกทีหนึ่ง Migrationsverket box ตู้ปน3100 รหัสไปรษณีย์ 90303 Umeå นะ บางคนฟังแล้วแบบว่าจะทำเองได้ยังไงมันยากขนาดนี้ไม่ต้องเครียดนะคะ เราอยู่กับแฟนใช่ไหมก็ให้แฟนช่วย นะคะ ที่ Magrood ให้ข้อมูลตรงนี้เพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลเบื้องต้นจะได้รู้คร่าวๆรู้คร่าวๆ แล้วเวลาจะลงมือทำเนี่ยก็ให้แฟนช่วยให้เพื่อนช่วยให้คนที่เรารู้จักนะคะ ที่เขาสามารถช่วยเราได้ ให้เขาช่วยแต่อย่างน้อย ก่อนที่เราจะขอความช่วยเหลือใครถ้า ก่อนที่เราจะขอความช่วยเหลือจากใคร ถ้าเรารู้ข้อมูลเบื้องต้น ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ มันง่ายขึ้น จะได้รู้ทิศทางนะคะ รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหน โอเคเนาะ อันนี้ Magrood แปลเฉยๆไม่ได้สรุปให้นะคะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่จะสรุปเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากนะคะ ต้องมากลั่นมากรองมาย่อย อันนี้เราด้นสดไปด้วยกันเลยนะคะ อ่านเว็บไซต์ของเขาแล้วแปลแล้วเราก็ตีความไปด้วยกัน น่าจะเสร็จแล้วเนาะตรงส่วนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อไป Magrood จะทำเรื่อง จะวางแผนชีวิตยังไงนะคะ การที่จะวางแผนชีวิตยังไงเนี่ยก็คือว่าต้องมาดูสถานะของเราณตอนนี้ว่าเราอยู่ที่นี่ในสถานะอะไร สถานะคนที่มีพาสปอร์ตแล้ว หรือคนที่ได้สัญชาติแล้ว อันนี้อันเดียวกันนะคะ แทบจะว่าอันเดียวกันก็ว่าได้นะคะ สัญชาติกับพาสปอร์ตมันเกี่ยวเนื่องกัน หรือมีใบอยู่ถาวรแล้ว หรือมีใบอยู่ชั่วคราว หรือมาวีซ่าท่องเที่ยวเฉยๆ ก่อนที่จะไปต่อต้องรู้สถานะตัวเองก่อน ต้องรู้จุดยืนของตัวเองก่อน เหมือนเวลาเราจะ เดินทางตามแผนที่ เราต้องรู้ว่าเราอยู่จุดไหนก่อน แล้วก็ดูแผนที่ แล้วถึงจะเลือกเส้นทาง เดี๋ยวไลฟ์ต่อไป มาดูกันเรื่องนี้นะคะ ว่าจะวางแผนกันยังไงต่อไปเนาะแล้วก็เจอกันค่ะ กดติดตามเพจของ Magrood ไว้ได้นะคะ หรือช่อง YouTube ของ Magrood ไว้ก็ได้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งที่ดีมากๆ น้องแอม น้องแอมนะคะ คือ Swedish for Thai น้องแอมจะมาทำเยอะกว่า Magrood นะคะ Magrood มาเมื่อตัวเองสะดวกนะคะ แต่น้องแอมนี่คือสะดวกไม่สะดวกน้องก็มานะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ